แต่คุณหมู
คุณหมู
ต่อแต่คุณหมอต้องมาทำ built-in กับหนูนะคะ โอเคไหม
โอเค
โอเคจะเริ่มแล้วนะ
สวัสดีค่ะหมอนุ่นนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อทิตาคลินิกนะคะ วันนี้เรามารีวิวค่ะการฉีดฟิลเลอร์จูวิเดิร์มเป็นรุ่นโวไลท์นะคะ ก็ข้อดีของตัวนี้นะคะ ตัวโวไลท์เนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่า โมเลกุลเล็กละเอียด แล้วก็สามารถฉีดทำ dolly eye ได้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็สลายตัวหมดด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของอเมริกาเพื่อนๆคงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ นี่ก็คือรางวัลการันตีนะคะ คนไข้มั่นใจได้นะคะ เหตุผลคนไข้น่าจะบอกไปแล้วว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงเลือกอทิตาคลินิกนะคะ หมอก็โชว์ทั้งผลิตภัณฑ์นะคะ นอกจากจะเปิดกล่องแกะกล่องให้แล้วยังให้คนไข้นั่งเล่นเลยนะคะ พิสูจน์สัมผัสได้นะคะ แล้วก็เอารางวัลมาโชว์ด้วยนะคะ ไม่พอนะคะเราโชว์สต็อกด้วยนะคะ ด้านนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเรามีทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโวไลท์โวล่าโวลิฟเอาไว้อีกที เรามีทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโวไลท์โวเบล่าโวลิฟแล้วก็มีโวลูมาด้วยแต่โตเต็มนะคะ ก็เลยขอโชว์แค่นี้ก่อน อันนี้ดูเล่นๆไปก่อน อันนี้เขาเรียกว่าสต็อกเราแน่นนะคะ แน่นจัดเลยนะคะ แล้วก็โชว์แค่บางส่วนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ของแท้แท้ไหมคนไข้
แท้100%ค่ะ confirm
ใช่ไหมคะ นี่ไม่เคยฉีดที่ประเทศไทยนะคะ ฉีดแต่ที่เกาหลีมาตลอด
เกาหลีตลอดเลยใช่แล้วตอนนี้ก็คือแบบสลายไปหมดแล้ว ค่ะวันนี้ขอลองฝีมือคุณหมอนะคะแล้วเรามารีวิวให้ดูภายหลังว่าเป็นอย่างไร
นี่กว่าจะเลือกได้นะคะ เป็นคนเลือกเยอะจริงๆนะคะ <laughs> เหตุผล คนไข้นั่งดูรีวิวมาโดยตลอดเลยนะคะ เลือกมาเป็นหลายคลินิกผ่านมาเป็นร้อยคลินิก เลือกมาเป็นอทิตาคลินิกนะคะ แสดงว่าไม่ธรรมดาเราต้องมีอะไรดีนะคะ
ถูกต้องค่ะ บ้านอยู่พัฒนาการขับมาชั่วโมงหนึ่งถึง
กลับมาปิ่นเกล้า
ที่สาขาปิ่นเกล้าค่ะ
คนไข้มาไกลเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาเริ่มจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ของแท้นะคะ เราสอนเพื่อนๆดูด้วยเลยนะคะก็นี่นะคะ ของแท้จะเป็นแบบนี้กล่องจะเรียบนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ เป็นภาษาไทยเขียนว่ายาควบคุมพิเศษนะคะ เฉพาะนี่สถานพยาบาลนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะมีเลขล็อต เลขล็อตตรงนี้จะบอกเลยนะคะ ว่าเป็นล็อตที่ส่งมาให้อทิตาคลินิกนะคะ นี่นะคะ ผนึกจะซีลปิดเป็นกาวไว้ข้างใน ไม่มีสกอตเทปแปะ เห็นไหมคะ เปิดเลยนะคะ ของใหม่แกะกล่องเลยนะคะ บอกคนไข้สบายใจได้เอากล่องกลับบ้านไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะ แต่ว่า1กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมดนะคะ ขอวางเลย มีทั้งหมด2 cc ค่ะเพื่อนๆ จูวิเดิร์มนะคะ 1 กล่องมี2 cc นะคะ รุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นรุ่นของ Y Cross นะคะ มันก็จะแตกต่างจาก Ultra กับ Ultra XC นะคะ Ultra XC กับ Ultra Plus พูดผิดนะคะ ก็ขอคัดได้ไหม <laughs> มีพูดผิดบ้างลิ้นรัวนะคะ พูดรัวมากไปหน่อยนะคะ นี่นะคะก็รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Y Cross ก็มีข้อดีคือเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะของ Juvederm นะคะ แล้วก็ มีการเขาเรียกว่าเข้ากันได้ผสานเข้าไปกับเนื้อเยื่อ ฉีดไปแล้วเนี่ยก็จะดูละมุนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เราจะมาทำ Dolly Eye แบบดูเป็นธรรมชาติกันนะคะ วันนี้เราใช้แค่1 cc ก็พอแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ 1 กล่องนะคะ 1 กล่องของ Juvederm ที่เราคุยกันเป็นกล่องคือ2 cc นะคะ แต่ว่าเวลาราคาที่เราคุยกันปกติก็คือ1 cc เท่านั้นนะคะ วันนี้ใช้แค่1 cc ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฉีด Dolly Eye สวยๆกันค่ะ เพื่อนๆทางบ้านนะคะ ก็สวัสดีสมาชิกไลฟ์สดวันนี้เรามาดูรีวิวนะคะ ก็เดี๋ยวเรารีวิวฉีด Dolly Eye กันนะคะ มา เปิดตัวยานะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูข้างในกันค่ะ ข้างในนะคะก็เปิดเข้ามานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ เข็ม2อันเป็นสีเขียวนะคะ นี่ก็จะเป็นเข็มที่พูดง่ายๆว่าเป็นเบอร์เล็กมากนะคะ เป็นเบอร์32ค่ะ เล็กจิ๋วเรียวนะคะ ตัวเลขยิ่งเยอะนะคะ เข็มก็ยิ่งเบอร์เล็กค่ะ อันนี้ก็รีวิวสอนไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะมีสติกเกอร์เอาไว้ให้แปะลงประวัติคนไข้นะคะ ก็จะได้จำได้ว่าคนไข้ฉีดอะไรไปนะคะ ยาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไซลิงตัวนี้ค่ะจะเป็นด้ามจับ เป็นสีเขียวนะคะ ลุยกันเลยนะคะ คนไข้พิงมาเลย เดี๋ยวตอนฉีดจะต้องลืมตา จะกลัวไหม
ลืมตานะคะ
ไม่ได้ฉีดยาชาด้วยนะคะ
อืม
นี่คือเรา ฉีดสดกันเลยทีเดียว
เออพูดจริงเหรอคะ
อ๋อสะกิดยาชานิดนึงค่ะ
อ๋ออืม
มา เดี๋ยวเราจะใช้เข็มแหลมนะคะ ตอนฉีดนะคะ
เราต้องแบบว่าทรงยังไงอะไรอย่างนี้ป่ะคะเดี๋ยวคุณหมอก็จะดูให้
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะดูให้ เดี๋ยวขอสะกิดยาชาคนไข้นิดนึง
ค่ะ
จะเบรกก่อนไหม
อ๋อได้ค่ะ
จะไลฟ์ หรือว่าเราไลฟ์ตอนที่ฉีดเสร็จ
อืม
เนาะเดี๋ยว เราควรจะไลฟ์ไปเรื่อยๆ แล้วให้น้องเขาร้องหน้าหรือว่าปิดไลฟ์ก่อน
ปิดก่อน
ปิดก่อนนะ
เดี๋ยวมาดูตอนฉีดเสร็จ
โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันตอนฉีดเสร็จดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวให้ความเป็นส่วนตัวกับคนไข้ก่อนนะคะ